โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ gameplay ของคิสรุ EX เวอร์ชันจริงจังมา โอเคเดี๋ยวแปลธงกลางกันก่อนนะอะไรลูฟี่ เอาไป skill หนึ่งสร้อยลูกปัด ฟาดฟาดไปฟาดไปฟาดไปอุ๊ย อุ๊ยโอ้โหหนักหน่วงสร้อยลูกปัดอีกรอบหนึ่งเด้งเลือดมาจากนั้น skill หนีเตะหัวเขาเรียกเตะหัวเอ้ยเอ้ยเวได้บ้านะดอทโอ้ย ไปความตายหยุดข้าไม่ได้แล้วนะ อย่างนี้ต้องอ้าวซอยลูกปาดไงนี่ฟันไปฟันยิงทั้งยิงทั้งฟันทั้งฟันทั้งยิงเอาฟันมาโซโลเป็นไงแตกหนึ่ง ดึงก่อนดึงดึงดึงมาคิสรุเข้ามาใกล้สิเอาจาบาเตะไปแล้วอดเลยเนี่ย แล้วก็โอ้โหโดนอะไรครับเนี่ยเอ้ยคิสรุเยอะจัด ซอยลูกปัดไปดิเอ้ยมันไม่เป็นไรฟาดไปฟาดไปฟาดฟันไปดิฟาดฟันไปดิ ดอท ซอยลูกเอ้ยไม่ใช่ซอย skill 2ดอทออกมา ซอยลูกปัด เก็บเลือดแกโดนเอาแชงแตกนะ แตกนะแตกนะแชง ดึงธงก่อนเอาให้ได้ธงเนี่ย โอเคโซโลขึ้นไปซ้ายมือบน เดี๋ยว skill เราไม่มีด้วยวิ่งสดครับ เฮ้ยเอสเน็กอย่านะ อ้าวว่ายังไงจ๊ะฟันดิฟัน ตีธรรมดาก็ได้ แล้วก็จังหวะนี้ซอยลูกปัด แตกเฮ้ยเอสเน็กยังเหลือเลือดอีกเหรออุ้ย เตะโอ้โหโดนอะไรครับเนี่ย เอา skill 2พุ่งพุ่ง แตก แล้วก็รอจังหวะเอ้ยโอ้โหคิสรุ เอ้ยโอ้โหมันรัวฟันคืนเอาดอทโอ้โห โอ้ยเอายา ต้อง <laughs> เอายามาโตะก่อน เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ โอเคเดี๋ยวพุ่งไปดึงธงกลางแบบหน้าด้าน ฟาดไปดึงธงกลางเลยจังหวะนี้ อย่ามายุ่งกับเราแช้งอะไรไม่หลุดธงหรอกนะ ตั้งเคาน์เตอร์ล้อสวนเอ้ยไม่โดนเวแล้วเอากลับมาโดนขอบคุณครับรักษาน้ำใจกันนะเนี่ย เฮ้ยดอทโอ้โหไม่เป็นแบบที่คิดว่ะโอ้โหไม่เป็นแบบที่คิดโอเคคุณซันถ่วงไว้เพื่อนถ่วงไว้ โอเคเดี๋ยวผมจะไปธงนู้นนะ ไปดึงเพื่อถ่วงเวลาอย่างน้อยให้มันมายุ่งกับเราก็ยังดีเคแตกเลยพูดเล่นไม่ได้จริงนะยามาโตะแผ่นนี้เนี่ย คือแม่งแพ้คิสรุจัด โอเคชนะแล้วอย่าแบบเนี้ยชนะแล้วโอเค มาต่อในเกมที่2เลยดีกว่า กับด่านImpel Down ปะ โอเคเพื่อนดึงธงเลย เดี๋ยวผมไปหาตัวโดนก่อนอ้าวคิดสรุเหมือนกันเหรอมาดีมาดีสู้ง่ายนะเอาถ้าเรารู้แบบ เขาเรียกอะไรอะเรารู้เทรดมันเราจะสู้ง่ายทันที เตะไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโห เดี๋ยว โดนอะไรกันครับเนี่ยแตกไปดิแตกไปดิอุ้ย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 มั่วมั่วโอ้โหมั่วไปหมด ต้องออกว่ะเล่นมั่วแบบนี้ไม่ได้ออกแล้วต้องออกต้องออกโอ้ยดอทว่ะติดดอทโอ้โห อะไรวะเนี่ยเอ้ย ปล่อยผมไปพี่ปล่อยผมไปก่อน เตะเตะเลยเอาหนวดขาวเฉยเฮ้ยเดี๋ยวโดน skill โอเคไม่โดนซอยลูกปัดไงล่ะทะลุกำแพงนะเว้ยอุ้ยอุ้ยเวละเวละ โอเครอดพุ่งออกพุ่งออกด่วนเลย skill 2นี่ เอามาใช้จังหวะพุ่งออกดีมากเลยนะ ใช้ Q ไม่ค่อยดีเพราะว่ามัน บังคับยากโอเคเดี๋ยวผมรอก่อนกราฟจะต่อยชัวร์นั่นไงว่าแล้วกาแล็กซี่ดีไว้มาเลยมาลงมากราฟลงมา ไม่ลงก็โดนไม่ลงก็โดนโอ้โหมันมาจริงวะ <laughs> มากลับมาพร้อมกับความสดใสมา ไหวอยู่เพื่อนลุยเลยเดี๋ยวรอ skill หนึ่งนะเฮ้ยเห็น skill หนึ่งไปดีแตกไปดีครับอุ๊ยอุ๊ยติดช็อต นี่มัน dodge เก่งจังวะ นิจิเนี่ย หาเอาโดนเตะโอ้โหมันล้มอีกแก รอ skill 2ปาดไม่โดนอะไรเลย เอาโคบี้เอาเหรอโคบี้เอาเหรอไอผลภาระภาระ เฮ้ยจะไปไหนโคบี้ มาดิผลภาระภาระฮึบ dodge มันอะไรของมันวะเนี่ยซอยลูกปัดไปดิ โดนไปดิอ้าวตอนนี้ผมไม่โดน skill แล้วนะครับ ฟาดไปดิเจอคิสรูด้วยกันเองแนะนำให้ตีธรรมดาก่อนนะให้เลือดมันลดนิดหนึ่งแล้วค่อย skill ชนะทางแน่ 100% ผมเล่นประจำ นี่เล่นประจำ โดนไปดิ เอาโอเค dodge มาแล้วก็ฟันฟันฟันฮึบพุ่งออกหุ้ยติดไฟว่ะแต่มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกเป็นยังไงล่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ากาไม่ตายเฉยกาไม่ตายอ่ะโอ้โหโดนเละโอ้โหเลอะเทอะเละเทะไปหมด dodge ออกอึ๊บ โอ้โห skill 2ไม่ทัน skill 2เร็ว แตก เฮ้ยเอายามาโตะมาเล่นก่อนจังหวะนี้ไม่ได้จะแพ้ไม่ได้ ไป หาจังหวะช่วยเพื่อนโอเคไม่ต้องทำอะไรเลย มาฮะเกมต่อไปกันเลยมาเจอหน่อย เดี๋ยวผมไปเอาธงกลางให้ไคโดยืนก่อนนะเฮ้ยอะไรไม่โดนหรอกอย่าลนเดี๋ยวเพื่อนอย่าลนเพื่อนโอ๊ย กูโดนอะไรวะเนี่ย ลนเหรอลนกันเหรอลนกันเหรอแล้วก็สร้อยลูกปัดยังไงล่ะเอาดิเอาดิอย่าลนเจอเราอย่าลนเข้าใจไหมเอ้ย มันโดนอะไรวะเฮ้ย อึ๊บ skill มา หลบมา ตีธรรมดาเว้ยตีโอ้โหเละ มาเกิดมาแล้วเว้ยเอ้ยเอากราฟจะตายอย่างเงี้ยซอยลูกปัดไปดีแตกสองสยองขวัญปะล่ะ เฮ้ยคิสรุว่าไงเจอตัวหน่อยป่ะ โดนโรเจอร์โดนแทนเฮ้ยฟันธรรมดาเรียบร้อยอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วเฮ้ยโอ้โหติดน้ำแข็งดอทได้แล้วก็ skill 2โอ้โห skill 1มีแตกรีบออกโอเคเอ้าได้อีกศพเฉยเอ้ยโรเจอร์อย่างนั้นเหรออะไรคามุซาริไม่เข้าเว้ย ผิด meta หรือเปล่าพี่ ดึงเลยดึงเลยเร็วเร็วเร็วโอ้โห มันเอาจริงฟันธรรมดาแม่ง ซอยลูกปัดไปดิอ้าวกราฟจะเอาอ่ะกราฟจะเอาอ่ะโอ้โห แรงจัดปูเดี๋ยวขอเลือดผมขอเลือดปูโอ้โห Galaxy Impact เอ้ยไม่ใช่ Galaxy Device กลับมาพร้อมกับความแค้นมาโดนหน่อยปะล่ะ ฟาดฟัน skill 1ไป แล้วก็ อ้าวหมดเฉยอ้าวคุซันว่ายังไงจ๊ะไอ้นี่มันรู้แกม มันรู้จักตีธรรมดาแต่มันก็ไม่รอดไง อะไรโรเจอร์เอาเปล่าปาด skill มานั่นไงว่าแล้วคูซันก็ปาด skill แบบนี้ก็หวานหมูสิจ๊ะ อะไรทำอะไรไม่เข้าหรอก เอ้ยมันจะเอาวะทำอะไรกันฮึบดอทโดนเข้าหลังไปดีหลังแอนไปดี แล้วก็ซอยเดี๋ยวหาซอยลูกปาดเรียบร้อย ฟาดโอ้โห มันหนีไปแล้วดึงธงเร็ว เหยียบหัวไปเพื่อนดึงธงเร็วเรามาเล่นให้อยู่เหอะ บ้านะเพื่อนไม่ยอมดึงธงเลยเฮ้ยอย่ามาโตะไปเร็ว ถ่วงไว้ อย่ามาโตะถ่วงไว้ก่อนดอทเข้ามาดึงธงเอ้ยดึงไม่ได้อย่างก็ตั้งเคาน์เตอร์ไปดีโอเคชนะ ใสๆด้วย โอเคตอนนี้ผมยังชนะ ติดติดกันอยู่เลยนะยังไม่แพ้เลยเนี่ยเวลแค่80เองเป็นตัวมันโหดมากเลยเนี่ยอ่ะ skill 1นะ อ้าวมันไม่ dodge ว่ะงั้นก็เอ้ยเอาโอ้เดี๋ยว มาดิเดี๋ยวผมเล็งคิดสรุปฝั่งนู้นนะตัดเลือดเขาหน่อยเอ้ยอุ๊ยโรเจอร์มันเป็นว่ะ ซอยลูกปัดไปดิ มีโดนย้อนหลังด้วยเหรอวะ เอ้ยอ้าวโอเคได้พอดี เอ้ยหนวดขาวอะไรผิด meta หรือเปล่าเอ้ยหลบไป โอเคเดี๋ยวรอ พุ่งไปดิ ไม่โดน skill อยู่แล้วเราเล่นได้นะเราซ่าได้อยู่เอาฟันเฮ้ยโอ้โหไม่โอ้โหมันตีแรงจังวะ ไอ้นี่เวล100เหรอโดนไปดิโดนใครโดนผมโดน โอเคมา เดี๋ยวดูก่อนจะไปเล่นตรงไหนได้ ธงบนเพื่อนเล่นได้อยู่ เจอคิดสรุเหรอ อ้าวกราฟมาดักหลอยกันเหรออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยป้านะซอยลูกปัดไปดิ โอ้โห งานงอกงานงอกเดี๋ยวเพิ่งเกิดเมื่อกี้เองจะฆ่าจะแกงกันเลยเหรอเนี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห เอ้ยรุจิแม่งเตะหลับเลย แม่งเอ้ยอ้าวโดนโดนโดนนะน่ะโดนนะซอยลูกปัดโอ้โหไม่พุ่งไปหาเลยอ่ะกะที่เลยอ่ะดื้อๆข้างบนว่ะข้างบนว่ะเอ้ยเพื่อนเร็วเร็วเร็วไปหน่อย ใครน่ะโอ้โหซาโบซะด้วย แล้วก็เตะหัวไปดิเตะหัวไปดิย่ำกระหม่อมโดนดิโดนเอ้ยมันไม่โดนเลยวะ โดนโดนแล้วโดนแล้วเอาพุ่งอีกทีโดนนะโดนนะ พุ่งอีกทีไงอ้าวหนีเหรอจ้าหนีเหรอจ้าเฮ้ยจะไปเอาตรงนั้นใช่ไหมงี้ก็ซอยลูกปัด รุจิตายเฉย เฮ้ยมันเอาอีกแล้วเราไม่โดน skill อยู่แล้วตีแม่งไปเลยทำลายทำลาย มาดิมาดิมาดิกูทวงอยู่กับมึงเนี่ยกูอยู่กับมึงเนี่ยไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง ซอยลูกปัดยังไงล่ะโอ้โหไม่โดนเลยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบหัวโอ้โหเฮ้ยบ้าบ้านะบ้าอย่าพึ่งซาโบยา พุ่งมา โอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ย ซาโบซาโบอ้าวติดบูทด้วยนะซาโบนะ ยังไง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 โอเคติดบูทดึงดึงดึงโดนโดนเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว กันไว้ดีกว่าแก้ เยี่ยม ชนะเว้ย มาหาได้เวลาลุยดูก่อนจะเอาธงกลางหรือธงบนเอาธงกลางนี่แหละไปลุย ฮึบฮึบอ้าวมาสิจ้าไม่พี่ตีหน่อยหนูไอ้นี่ลนไอ้นี่ลนโดนแล้วโดนแล้วลนแบบเนี้ยโดนไปดิเอ้ยไม่โดนวะ ดอได้ดอได้แล้วก็ซอยโอ้ไม่ใช่ซอยลูกเตะ เฮ้ยกราฟยังไง skill ไม่โดนผมหรอกพี่แตกไปดิ ดึงธงเลยอ้าวโผล่มาให้ฆ่าเหรอโผล่มาให้ฆ่าเหรอเอง ยังไงยังไง เอ้ยดอท perfect ไปดิเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยกูชิบหายละเอ้ยเอ้ยโดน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 อยู่โดนอยู่ คุณสั้นว่ะ เอ้ยโอ้ทั้งน้ำแข็งทั้งหินเอ้ยโดนโดนโดนเอ้ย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 อะไรวะเนี่ย มั่วซั่ว ซอยลูกปัดไปดิเอ้ยโดนเว้ยโดนโดนโดนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเละเละเละเป็นโจ๊ก อ้าวแตกแตกเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลงหลงอยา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 เรียบร้อยเลย ไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้ผมหลงฝั่ง <laughs> ไม่งั้นไม่ตายเนี่ยเอ้ยเอาอะไรลาคุกกันอะไร โดนดิโดนเอ้ามันบักดอสอีกไอ้บักล้มบักล้มโอ้โหโอ้โหตีแรงจัดอ๋อมันติดบูท เรียบร้อยแล้วกูตายแน่มันฆ่ากูแน่มันติดบูทแบบเนี้ย เลือดไม่เต็ม 97% เอาเจอกราฟก็ซอยลูกปัดไปดีโอเคได้เลยได้เลย เฮ้ยใครลงมาเนี่ย ดอสมาอ๋อของฝั่งเรานี่หว่า โอ้ยข้างล่างยังเดือดเดี๋ยวรอพี่แป๊บรอพี่แป๊บ เอ้ยโอ้โหดอสออกมายังโดนอีกเหรอ เฮ้ยวิ่งวนก่อนวิ่งวนหาทางไป เก็บมา แล้วก็เอ้ยอะเหยียบหัวไปดิยำกับหม่อมอุ้ยดอสมาดอสมาก่อน ดึงธง เพื่อนดึงธงเร็วเดี๋ยวจะแพ้เอานะ เอาฝั่งนู้นยังไม่มีไอคิสลุเกิด ชิวๆจังหวะนี้ดึงธงได้ อ้าวกราฟ ว่ายังไงกราฟโอ้โหบูโฮ แล้วก็สร้อย เจอสร้อยลูกปัดไปไงล่ะ ไปเพื่อนไปดึงธงเร็วกราฟสุดยอดเพื่อน ดึงเลยเร็ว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 อ่ะดึงไม่ทันละมันสร้อยลูกปัดแน่นอน เอ้ยมันตีธรรมดา เข้าไปดิเข้าดิเข้าวงในเข้าวงในแล้วก็สร้อย เฮ้ยกดสร้อยลูกปัดไม่ใช่เหรอวะ โอ้ยออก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 ด่วนออกด่วนสร้อยลูกปัด ออกมา ฟันฟัน ดึงดึงดึงแล้วดึงเร็วดึงแล้วทวงอยู่ดึงเร็วดึงเร็วดึงเร็วโอเคชนะอีกแล้ว มาหาเอาธงกลางเลย เรามันสายหน้าด้านอยู่แล้ว ไม่มีใครมาเอาธงกลางแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ กลัวพี่เหรอน้องอะไรแชงไอ้นี่หลงยุคว่าโรเจอร์อย่างเงี้ย ยุคนี้เองเล่นไม่ได้แล้วเองไม่รู้เหรอ ตัดฮาคิง่ายๆเลยนะเนี่ยโดนไปโดนไปโดนฟุตซันไป แล้วเอ้าเมื่อโดนอะไรหนวดขาวบ้านะเฮ้ยเน็ตไม่ค่อยดีอย่างนี้ก็สร้อยลูกปัดไปดิโอ้โหแล้วมันเป็นอมตะทันไงชิบหายแล้วกู พุ่งออก เมื่อกี้มั่วไปหน่อยขอแก้ตัวใหม่แล้วกันนะ เฮ้ยธงไหนดีเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนข้างบน อ้าวทำอะไรกันครับสร้อยลูกปัดโอ้โห ว้าวอีกแล้ว skill กูเอ้ยดอนมา ฟาดฟาดไปฟาดไปแล้วก็เหยียบหัว หนวดขาวแตกแต่โรเจอร์ไม่แตกเอ้ยพุ่งไปดิพุ่งไปดิพุ่งไปเอ้ยอ๋อเละเละเละได้อยู่ได้อยู่ อ๋อเราไม่โดนไฮคิโรเจอร์วิ่งด้วยใช่ไหมโอเคเลย ดอทเข้ามา มา ฟันฟันฟันไปฟันไปโดนโดนโดนฮึบออกสร้อยลูกปัดยังไงล่ะไม่มีใครตายเพราะ skill เราเลย เฮ้ยเพื่อนไปดึงธงเร็ว เกมนี้มีโรเจอร์วิ่งว่ะ เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บอ้าวมีคนอยู่ในธงจังหวะนี้ก็โอ้โหไม่ได้คิดจะมาตรงนี้ชิบหายละ อ้าวโดนนะโดนนะโดนนะ ออกเว้ยออกก่อน คิสรุนี้มันเก่งที่ skill หนึ่งนะ พยายามแบบ หาเหรียญที่รี skill หนึ่งไวๆอ่ะ จะเก่งมากเลยหรือว่ารีตอนฆ่าก็ได้นะ โดนไปก่อนโดนไปก่อนเอาซอยลูกปัดนะซอยลูกปัดนะซอยโอ้โห จะซอยลูกปัดนี่ซอยลูกปัดไป คือตอนนี้หลง skill หมดแล้วนะ1-2อะเล่นในคอมนะเนี่ย คือปุ่มมันจะกดไม่ค่อยโดนหน่อย <laughs> จะใช้ skill นี้ไปโดนอีก skill หนึ่งจังหวะมั่วๆนี่จะเห็นเลยว่าผมใช้ skill ผิดบ่อยมากเอาโอ้ยกิ๊โอ้อะว่าแล้ว โอเคเอายามาโตะมาเล่นก่อนไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ เอ้ยโรเจอร์อย่างนั้นเหรอเอาชาร์จไลเมฮาเคนดึงธงหน้าด้านดึงเลยด่วนด่วน โอเคได้4ธงเคาน์เตอร์เลยรัวๆเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์มาโอ้โห ออกกันไหมเอ้ยโอ้โหกระเด้งอยู่กระเด้งอยู่กระเด็นอยู่กระเด้งอะไรวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว กันไว้กันไว้คาคุกันไว้เพื่อนกันไว้สุดชีวิตเดี๋ยวผมลงไปเคาน์เตอร์ตั้งเคาน์เตอร์นะมาดิมาดิ2-1เรียบร้อยโอเคชนะเว้ย มาฮะเกมนี้เราเจออาคาอินุด้วยว่ะอาคาอินุก็เป็นตัวที่แก้ทางเราได้เหมือนกันนะ ไอ้ท่าโจมตีธรรมดามันอะเนี่ยตอนที่มันเคลือบไฟเนี่ย มันจะตีไกลไง โอเคแต่มันโดนเราไปก่อนนะจังหวะนี้ โหมั่วว่ะมั่วจัดมั่วจัดรอเอาตีธรรมดาเรียบร้อยเรียบร้อยเองฆ่าสเน็กไม่ได้แล้วเพราะฆ่าเองไปแล้วไงเนี่ยตีธรรมดาไปดิอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยแต่ขอบคุณครับเอสเน็ก เฮ้ยทำอะไรสร้อยลูกปัดไปดิโอ้โหไม่โดนว่ะ เอ้ยเอ้ยหาไม่เจอมั่วแล้วมั่วแล้วโอ้โหพุ่งพุ่งชิบหายแล้ว พุ่งไปดิคูซานเต็มหน้าไปดิอ้าวออกมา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 ก่อนออกมาก่อน ไอ้คูซานมันเล่นเป็นนั่นน่ะ มันจ้องเราอยู่ นี่ปา skill มั่วเหรอเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอะไรมันโดนที่ไหนแล้วมันโดนที่ไหนแล้วมันโดนที่ไหนแล้ว ดอนออก อะไรคูซานอะไรของเองอะไรของเอง โดนไปดิโดนไปดิ จะเล่นกับพี่อะน้องก็มาดิอะไรกลางโล่เลยอ่ะแล้วโอ้โห มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยออกเอ้าเดี๋ยวรอเอากราฟดอนแล้วสร้อยลูกปัดไปดิ แตกว่ะมีคนแตก เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมาหนักจัดกราฟดอทโดนโอ้มันติดโล่ไงติดโล่ก็ตายเหมือนเดิม เฮ้ย กดผิดด้วยโอ้โหทำอะไรวะเนี่ย เก็บเก็บเก็บเร็วขอบคุณครับเอ้ยเอสเน็กดึงดึงดึงช่วยน้องก่อนโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงเลยดึงเลยโอ้ไม่ทันละไม่ทันละ เอ้ยดอทเว้ยดอทโดนไหม อ้าวโดนนะโดนนะสร้อยลูกปัดยังไงล่ะแตกไปดิแตกไปแตกไปดึงเลยดึงเลยสุดยอดเพื่อน เราต้องการคนแบบนายมาก โอเคเดี๋ยวรอ skill cooldown เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเล่นนะตอนนี้ โอ้โห โอ้โห โอเคมาเวลาเล่นเนี่ยกะ skill มันดีๆนะครับไม่งั้นจะเป็นแบบผมเมื่อกี้นี้ <laughs> กะมันให้พอดีแตกไปแตกไปถ้ากะพอดีแล้วมันโอ้โห กะพอดีแล้วมันจะมันมากบอกเลยเอ้ยดอทมาอ่ะเรียบร้อยโดนมึงโดนสร้อยลูกปัดแตกหมดไม่เหลือ เตะแม่งเตะไม่หมดเตะอะไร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 มั่วนะเว้ยกดมั่วเว้ยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ไม่ได้เก่งเน้นมั่ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอ skill อ่ะเฮ้ยเอาฟันธรรมดาได้จังหวะนี้เอาสร้อยลูกปัดอะไรไม่โดนใครเลยเว้ย อะไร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 โอ้โหโดนละโดนละโดนละชิบหายละเฮ้ยสร้อยลูกปัดนะจังหวะนี้สร้อยลูกปัดไปดิแตกอ่ะกราฟ Galaxy Impact ไม่โดนใครหรอกโอเคเหนื่อยสุดๆชนะติดต่อกันหลายตามากเลยเนี่ยโอเคก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับบ๊ายบาย